ศูนย์เจ็ดสอง Striker สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ศูนย์สอง Striker นะครับ วันนี้อยู่กันในซีรีส์ hardcore ใน episode ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ ทุกคนก็เป็น episode ที่นานๆที่กว่าจะได้เจอกันนะครับ แต่ก็วันนี้นะครับทุกคนผมมีเป้าหมายอย่างหนึ่งครับคือผมอยากจะหาแบบสร้างบ้านในภายในหมู่บ้านของผมเพิ่มอีกสักหลังหนึ่งครับผมแต่เผอิญนะคือ ผมไม่รู้ผมจะสร้างบ้านของผมให้มันอะไรยังไงดีนะครับเนื่องจากว่าเรามีบ้านแบบหลากหลายแล้วเนาะแล้วเราต้องการบ้านที่มันแบบว่า unique หรือแบบไม่เหมือนใครเหมือนไม่เหมือนตัวผมเองอะ่ะผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปหาจากไหนดีนะครับแบบว่าให้ใครมาสร้างหรือแบบผมจะมาสร้างเองก็อาจจะดูแบบเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะลายเส้นแบบหรือแบบเป็นบ้านสไตล์เดิมนะครับฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมว่าผมจะหาผู้ช่วยผมสักคนหนึ่งนะครับผมไม่ใช่ เอ็น พี ซี นะผมก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนนะอุ้ยน้องแมวทำไมทะลุอย่างเงี้ยผมก็ว่าผมจะโอ้ย
พี่นุ้ย
เอ้าไอ้ฟลุ๊ค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ้ามาไงเนี่ย
ผมกำลังจับแมวอยู่พอดีเลย
โอ้
แมววิ่งไปวิ่งมา
เฮ้ยฟลุ๊คว่างเปล่า
วางเสมอถ้าเธอต้องการ
เอ้ยโหรู้ใจกันฟลุ๊คแนะนำตัวหน่อยเป็นไงมาไงให้คนดูหน่อย
สวัสดีครับ ฟลุ๊คนะครับ จากช่อง Arena หกสิบเก้า นะครับผม
เฮ้ย คือพี่กำลังมองหาแบบคนมาสร้างบ้านในเนี้ยสักสักหลังนึงอ่ะฟลุ๊คช่วยพี่หน่อยได้ไหมพี่กำลังต้องการเลย
เฮ้ย สบาย
เฮ้ยสบายขอแนว medieval
เฮ้ย ได้เลย
เฮ้ยได้เลยนะไปฟลุ๊คเดี๋ยวเดี๋ยวฮะอะไรนะ
เนี่ย เหมือนหลังนี้เลย เอาไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ
<laughs> โอเคฟลุ๊คไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นำทางให้อ่ะเดี๋ยวพี่พาฟลุ๊คเดินทัวร์หมู่บ้านก่อนมันมีแค่สามหลังตรงนี้สามหลังก็คือหลังนี้จะเป็นศาลากลางหลังนี้จะเป็นเออเออเป็นหลังเก็บของแบบเป็นบ้านเก็บของแล้วหลังตรงนู้นเนี่ยเป็นหลังเปล่าๆไม่มีอะไรเป็นหลังที่แบบพี่คิดไอเดียมาแล้วก็เพิ่งสร้าง
จัดไป โอ้ เฮ้ย
อ่าโอเคแล้วนี่ก็เป็นทางลงเหมืองอ่าเดี๋ยวพี่จะพาฟลุ๊คเดินไปก่อนอันนี้ถนนนะยังสร้างไม่เสร็จอ้าวตรงเนี้ยมันมีตรงเนี้ยที่เป็นพื้นที่ว่างเนี่ยฟลุ๊คพอจะแบบสร้างบ้านตรงนี้ไหวไหม
เฮ้ย ไหว
เฮ้ยฟลุ๊คต้องการอะไรบอกพี่มาเลย
สบาย ตรงเนี้ยนะ
ใช่บริเวณเนี้ยหรือจะตรงอื่นก็ได้ตรงนู้นก็ว่างหรือฟลุ๊คจะต้องการพื้นที่เยอะพี่อยากได้บ้านสักหลังนึงหลังใหม่ๆมันจะเป็นเหมือนเป็นขอบทางฟลุ๊คอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยจะเป็นเหมือนขอบตรงเนี้ยเนี่ยเห็นปะ
เฮ้ย ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ นี่คืออะไรเนี่ย ขอบไหนนะ
เนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยจะวางเป็นขอบขอบอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นกำแพงทางทางเดินอ่ะอ่า
อ๋องั้นผมต้องเผื่อที่ไปด้วย
อ่ะฮะอ่ะฮะ
เฮ้ย สบาย
เอาสบายฟลุ๊คพูดสบายตลอดเลยครับแล้วฟลุ๊คต้องการอะไรเปล่า
คือตอนนี้ผมมีของอยู่ทุกคน
เฮ้ยของอะไรอ่ะ
อ่า ดูชุดก็รู้แล้ว
เฮ้ยของมาจากไหนอ่ะ
ใช่ คือผมอะ warp มาจาก เจ เค ซี Server ทุกคน ผมวาร์ปมาจากจูพัท
เฮ้ย
Server อืมของมันก็ตามผมมาด้วย
ส โอ้ถึงว่าแล้วฟลุ๊คมีชุดดำๆนั่นคือ netherite ใช่หรือไม่
ใช่ ผมมีทุกอย่างเลย
โอ้ย
มีทุกอย่าง
งั้นฟลุ๊คคนต้องทำคนนี้อะไรพี่ไม่มีอะไรเลยเลย <laughs> ก็เดี๋ยวต้องการไม้หรืออะไรไหมหรือในตัวมีไม้หมดเลย
เฮ้ย มีไม้หมดเลย
โอ้
สบาย
งั้นเริ่มเลยก็ได้ฟลุ๊คแล้วดูเราเดินแบบเดินงงๆกันเนาะเพราะว่าพี่ก็งงๆเหมือนกัน
ใช่ เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าทำเลเนี่ยต้องแบบมีฮวงจุ้ยพี่
ฮวงจุ้ยอะไรฮวงจุ้ย
ฮวงจุ้ยใช่ ทางเข้าบ้านเนี่ยมันต้องแบบอยู่ในทิศที่ดี ทิศ
อ่าอ่าโอเค
ใช่แล้ว ซึ่ง อ่า นี่มันทิศอะไรเนี่ย ทิศตะวันออกนะ
ตาตะวันออก
คือบ้านที่ดีเนี่ยไม่ควรหันหน้าไปทางทิศใต้นะทุกคน ต้องแบบหันทางทิศเหนือไม่ก็ทางทิศตะวันออกนะครับ นะ
ทิศใต้ที่ทางไหนนะซ้ายมือ
ทิศใต้คือนี่ครับ
เดี๋ยวนี้มันทิศตะวันตกไหมเหรอ
อ่า เออ เออว่ะ เออ ทางนี้ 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 <laughs> ทางนี้ครับ คือเข็มทิศมันพังครับเมื่อกี้เออ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
เออเข็มทิศมันพังเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราผมจะทำหันมาทางนี้และอันนี้นี่คืออะไรครับอันนี้
มันเป็นเอ่อที่ enchant ของอ่ะจะจะให้ move ไหมให้ move ได้นะ
อ๋อไม่ move ครับไม่ move เดี๋ยวทำข้างหลังนี้เลยครับนะ
อ๋อโอเคครับผม
โอเคครับผมเดี๋ยวบ้านผมจะหันไปทางนี้แล้วกันเนาะเออทางตะวันตกเนี่ยนะมันก็ยังถือว่ายังโอเคอยู่นะฮะที่ไปทางนี้ดี
อ่า ครับผม นั่นเลยครับมัน
พี่ว่าทางไหนดีครับ
ไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านทำเลยพี่
โอเคงั้นเดี๋ยวผมทำทางนี้แล้วกันนะทางนี้เออเวลาเราเราขึ้นเนี่ยเราเดินมาทางตามถนนเนี่ยคือถนนมันก็ยังไม่ค่อยดีนะทุกคนคือแบบอยู่ในระหว่างการพัฒนานะก็แบบว่าเหมือนดวงจันทร์นิดหนึ่งนะครับ
อ่า <laughs> อ่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟุกทำบ้านไปเดี๋ยวพี่ไปเอาของมาทำถนนให้มันแบบทางฟุกแล้วกันนะ
นะ ได้เลยได้เลย
โอเค
ก็เดี๋ยวผมจะสร้างทางเข้าตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็ผมเว้นอีกสามช่องเพื่อทำอ่าโอเค
คือผมก็คิดถึงคุณฟุกเลยครับแบบอยู่เนี้ยก็แบบไม่มีคนเล่นด้วยเลยก็แบบคิดถึงหน้าฟุกเดิมๆ
ผมเข้าใจห้องเก็บของอยู่ไหน
<laughs> เก็บของอยู่ข้างในมันไม่ค่อยจะมีอะไรนอกจากเป็นหินกับดินนะนะในนั้น
ผมต้องการหินผมมีแต่ไม้
เอาได้ได้เข้าไปข้างในห้องเก็บของเนี่ย
ห้องเก็บของอยู่ไหน
นี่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 เปิดเลยเปิดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้นี่
อ๋อ โอ้ โอ้โอ้โอเคโอเคโอ้โอ้
เนี่ยเนี่ยจะมีหินกับดินอยู่
โอ้เยอะดีนี่
เยอะเลยครับ
โอเคได้แล้วเยอะดีผมขอสักแถวหนึ่งแล้วกัน
โอ้โหแถวนู้น แถวนึง
โอเคโอ้แล้วใน เอ็น โอ้ใน เอ็น ผมก็มีของอย่างนั้นเหรอ <laughs> โอ้
<laughs> มีทุกอย่าง
งั้นเดี๋ยวนี้ผมผมว่าผมมีทุกอย่างแล้วแหละทุกคน ผมขอ Ender Chest มาอีกอันนึง
ใช่เกิดในได้เช็คก็มีของจู้คัดเหรอ
โอ้เยี่ยมไปเลยครับทุกคนเอาละ
โอ้ของเขาเยอะดีแล้วทุกคนเนาะไม่ว่าเราจะขโมยของจาก Ender Chest เข้าจริงเลยอะ
มาแบบไม่เป็นจอ <laughs> ผมจะเอาของจากตัวนี้นะครับผมนะโอ้โห
<laughs>
ถึงจริงจริง
เต็มที่เลยครับคุณฟุกเต็มที่เลยครับ
มาครับบ้านผมจะมีสองชั้นนะครับแล้วก็จะมีใต้ดินเขาเรียกว่าอะไรชั้นลอยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ฮะใต้ดินชั้นลอยฮะฮะนั่นดาดฟ้าไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ ใต้ถุนครับใต้ถุนใต้ถุนใต้ถุนอ่าเออทางนี้เขาพัฒนาเร็วดีนะครับทุกคน
อ๋อใต้ถุนอ๋อโอเคโอเคโอเค เขาเรียกว่าเร่งพัฒนาคุณคุณฟุกนี่แบบสร้างบ้านกี่หลังแล้วครับในจูขัดพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมฮะ
โอเค โอ้โห ตอบง่ายมากครับผมสำหรับคำตอบคำถามนี้นะครับก็หลังเดียว
หลังเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวจูขัดนะครับบ้านหลังเดียวที่เหลือเป็นอะไรครับ
ใช่ครับซีซั่นล่าสุดครับบ้านหลังเดียวครับผมที่เหลือเป็นเป็นอย่างอื่นหมดเลยครับที่ไม่ใช่บ้านครับฟาร์มต่างๆนะครับ
หลังเดียว อ๋อเป็นฟาร์มฟาร์มคุณฟุกนี่อลังการดีนะครับเนี่ย
ได้แล้ว อ้าวพี่นุ้ยเคยเดินด้วยเหรอครับเนี่ย
อ้าวก็เคยไปเดินอยู่นะครับหลายครั้งอยู่ตอนนั้นตอนผมยังอยู่ในเซิร์ฟไงเออ
โอ้
นี่คุณคิดว่าผมหาจากเซิร์ฟกี่ปีเนี่ยฮะผมไม่ได้หาขนาดนั้นนะ
อ้าว อืมนึกว่าแบบอืมรอบหนึ่งแล้วเนี่ย
เฮ้ยผมก็อยู่ดูจูคัตเซิร์ฟเวอร์อยู่นะครับคุณฟุกแม่
อ๋อได้เลยครับอืม
และดูเราเก่งๆ
อืมใช่แล้วครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะคับแคบเลยครับพื้นที่ตรงนี้
<laughs> ทางเยอะ
มันจะเกรงๆนิดนึงว่าเราจะวางบล็อกยังไงดีมันจะเล็กไปไหมใหญ่ไปไหมอืมผมว่าประมาณนี้น่าจะกำลังดีนะครับ
อ๋อ น่าจะกำลังดีสรุปแล้วมันดีหรือไม่ดี
เออ คือดีครับผมคือ
อ๋อคือดี
คือดีคือดี
อืมเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเออชวนฟุกมาทำฟาร์ม Enderman นะ
โอ้ได้เลยครับผม
<laughs> ได้เลยครับมีของทุกอย่างได้เลยเนาะ
โอ้สบายสบาย
<laughs> สบาย
ได้แล้วว่าแต่มันสร้างยังไงนะพี่
เออเออกูก็ไม่รู้อ่ะกูจำไม่ได้แล้ว
เออ
เราต้องใช้คนมีมันสมองแล้วคนเลสเก่ง
ครับ
redstone อย่างคุณฟลุกนะครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เออคุณเก่งจะตายคุณอย่าดูถูกตัวเองเลยครับคุณฟลุก
โอ้โห
ตอนนี้คุณเป็นหัวหน้าหน่วยจูเจิมหน่วยจูโจม
<chuckles>
ที่มีคนเดียวในเซิร์ฟ
เนี่ย ทั้งหน่วยมีคนเดียวในเซิร์ฟ
<laughs> ก็กำลังหาลูกน้องอยู่ใช่ไหมถ้าผมจำคุณได้อ่า
เยี่ยมไปเลย อ่า
คุณนี่ดูรวยนะแบบมีของทุกอย่างในเซิร์ฟแบบมีฟาร์มก็มีโดยเฉพาะบ่อนพนันนี่คุณเป็นเจ้าของหลายบ่อนเหลือเกิน
โอ้ เฮ้ย
<laughs>
<chuckles> ที่ติดตามถึงตอนล่าสุดเลยกันเหรอ
ใช่แล้ว <laughs> ไปเห็นเขาเล่นมาแล้วกับมือกับตาคุณนี่มัน
โอ้
โอ้โหพวกทาสการตลาดโซนพนันจริงๆอืมทาสทุกที่เพื่อให้ได้เงินผมรับไม่ได้นะทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้นะเนี่ยเอออันนี้คือแบบจะแบบเป็นห้องใต้ใต้ใต้ดินเหรอ
ผมก็ท่าทุกที่แหละครับผม เป็นใต้ถุนครับผมใต้ถุน
ใต้อ๋อใต้ถุนตอนแรกผมคิดว่าคุณจะสร้างบ้านแบบบ้านติดติดอย่างนี้เลยเนี่ย
อ๋อไม่ไม่ครับไม่ครับมันติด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 เกินไปครับผม
อืมเดี๋ยวได้ข่าวตอนคุณมานี่คุณมาจากเซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์ธรรมดาไม่ใช่เหรอครับแล้วแบบมานี่มาเป็น hardcore เฉยเลยคุณระวังอย่าตายนะครับ
โอ้สบายครับผม
เออสบายสบายทุกอย่างเลยคนคนนี้
พี่ สบายพี่พี่ดูชุดเก่าผมไหม
<laughs> อ่ะอะไรอะไรไหนไหน
อ่าพี่ดูอาอาอากางเกงไปดูไป
ก็เกมไปดูเกมแล้วบาร์ไฟโปรเจกต์บู <laughs> โอ้สบายสบายทุกอย่างจริงคนนี้
สบายคือคือต้องบอกกันนะคือชุดนี้มันได้มาตอนเวอร์ชันอะไรสักอย่างหนึ่งที่มัน enchant มัน
สิบ
bug
หรือจะสิบสี่หรือสิบสามไปแล้วฮะ
enchant รวมกันได้นะฮะอืมแล้วผมก็ยังไม่ตายเลยก็เลยยังอยู่
อืม คุณคุณขี้โกงจังเลยนะครับเนี่ย
บอกเลยว่า โอ พี ครับผมไม่ต้องอาวุธผมก็โอพีได้
เฮ้ยทำไม คนเซิร์ฟจูคัดถือว่าคนเซิร์ฟจูคัดเขาตายยากเนาะทุกคนถือแบบเขาอย่างเงี้ยเขาโกงนะเนี่ยนะคุณแบบใช้ bug จากเกมอ่ะ
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
โอ้นี่เอานี่คือแบบไม่โดนอะไรเลย
ใช่ครับ หมายถึง
โอเคผมไม่พูดแล้วเพราะผมก็เคยโกงมาผมเคยโกงผมเข้าใจ
อ๋อโอเคครับ อ๋อโอเคครับผม
มันมันมันคืออำนาจแหละครับทุกคนนะอืม
ใช่ครับมันคืออำนาจครับผม
เออฟุกมีเบ็ดให้ยืมไหมอ่ะ
โอ้พี่จะเอาเบ็ดไปทำอะไรเงี้ย
อยากตกปลาแถวนี้ปลาเบ็ดไม่ค่อยจะดี
อ๋อเบ็ดไม่ค่อยจะดีเลยเหรอครับ
ครับหมายถึงแบบเบ็ดตกปลาอ่าเบ็ด
อ๋อ
คือแบบเลเวลผมก็น้อยไงชุดเกราะผมก็ยังไม่ค่อยดีไงผมก็เลยอยากจะยืมจากคุณนิดนึง
อ๋อ ถึงพี่จะพูดอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าไม่มีครับผม
มี
หรือมีนะเอ้ยมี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 
เพื่อดิ เฮ้ยยืมหน่อยขอบคุณครับอ่าเรียบร้อยแหลมเป็ดเราทีนี้ไปแล้วบ๊ายบายเออชุดชุดฟุกนี่แบบเดินบนน้ำได้เลยปะเนี่ยเดินบน <laughs> เดินบนลาวาได้เลยปะเนี่ย
เดินบนน้ำอ๋อเออประมาณนั้นครับ
โอ้โหพี่ฟุกนี่แบบไปทุกที่เลยเนี่ย
เออสบายเลยงั้น
โอ้สบายอีกแล้ว
สบาย
นี่ถือว่าเป็นแขกคนแรกนะที่เราเชิญมานะครับจากเซิร์ฟเวอร์
ได้เลยครับผม
เจ เค ซี นะครับทุกคนที่เขามีของทุกอย่างครบแล้วนะครับเออฟุกครับใช้ใช้ของทนุถนอมนะครับที่นี่ไม่มีเอ่อฟาร์ม creeper นะครับคุณฟุก
เออ อ๋อไม่ไม่อ่าไม่มีฟาร์ creeper แล้วมีอะไรครับ
ก็มี
เอายากไปหรือเปล่าครับ
เราเราจะเล่นอะไรกันมึงกับกูเนี่ยเราจะเล่นอะไรกัน
อ๋อไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
เออโอเคครับแล้วอยากถามว่าอยู่จูคัดแบบเป็นไงบ้างครับคุณฟลุ๊คแบบยศทหารนี่มีอะไรอิทธิพลอะไรกับจูคัดไหมครับ
อืม อ๋อไม่มีเลยครับ <laughs> ตอนนี้สมัครเป็นนายกครับ
เฮ้ยเออคุณผมอยากถามนิดนึงว่านายกนี่แบบในจูคัดนี่เป็นยังไงบ้างครับแบบ
<laughs> อยู่ขั้นตอนหาเสียงครับผม
อ๋อคือยังไม่ได้บอกใช่ไหมว่าจะประกาศผลวันไหน
อ่า ยังยังไม่ได้จับอะไรเลยครับ
อ๋อแล้วจะเลือกเลือกยังไงครับจะเลือกแบบคือต้องให้คนในเซิร์ฟหรือว่าคนดูเลือกครับ
เดี๋ยวให้คนในเซิร์ฟเลือกครับผม
อ๋อคนในเซิร์ฟเลือก
เอ้ยเออใช่ถูกแล้ว
อ่าแล้วคนคือคนที่สมัครมาก็ไม่มีเสียงใช่ไหม
ใช่ครับผมพูดไม่ได้ครับไม่มีเสียง
อ๋อพูดไม่ได้อ๋อ
ครับผม
เอออะไรวะเนี่ยเอาละครับนี่คือฝีมือของเลสโตนเนอร์คนที่สร้างอะไรต่างๆเก่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นะครับทุกคนผมก็รอดูติดตามอยู่นะว่า คุณฟลุ๊คของเราเนี่ยเขาจะสร้างอะไรสวยๆให้เราประหลาดใจหรือประทับใจได้บ้างนะครับทุกคน
พี่นุ้ย
อะไร
พี่นุ้ยจะทำอะไรหรือเปล่าครับ
คือพี่ก็เดินไปเดินมาเนี่ยไม่แน่ก็อาจจะไปขุดเหมืองข้างล่างเอาเวลเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวพี่ต้องการเวลสามสิบหรือไม่ก็แบบเอาชุดเกราะเนี่ยที่มันพังเนี่ยออกให้ได้สักทีนึง
ชุดพี่ติดอะไรนะ
เออ Curse of Binding แบบว่ามันถอดไม่ได้ใช่
มันถอดไม่ได้เหรอ อ๋อพี่ก็ต้องตายดิอ้าว
จะตายได้ไงล่ะนี่มัน hardcore ไม่เอาไม่เอาอย่ามาต
อ่ะเราก็จะจบซีรีส์นี้กันนะครับทุกคน
ี <laughs> เดี๋ยวนี่มึงมานี่กูมาให้มึงสร้างบ้านมึงจะมาฆ่ากูเลยเหรอ
อ้าวก็เห็นชุดติดไง
To be continue เลยแล้วถ้าเกิดผมตายเนี่ยนะ
เดี๋ยว ผมคำนวณผิดว่ะพี่นุ้ย
ทำไมวะ
ผมสร้างผิด
เอ้า
อ้า ผมสร้างผิด
ไม่นะครับน้องฟลุ๊คน้องฟลุ๊คจะสร้างผิดไม่ได้นะ
อ้าวถูกละ
ปล่อยเขาจัดการของของเขาไปนะเดี๋ยวเราไปอยู่ข้างล่างกันนะทุกคนเราจะไปขุดเหมืองหาของนิดหน่อยฟลุ๊คครับฟลุ๊คครับ
ไปครับ
ผมผมว่าเดี๋ยว part หน้าๆนี่เดี๋ยวผมก็จะชวนคุณฟลุ๊คมาทำอะไรหลายอย่างเลยครับคุณฟลุ๊ค
โอ้สบาย
สบายใช่สิมึงมีชุดก่อใช่สิ <laughs> มีชุดก่อใช่สิคือตอนนี้ผมอยากจะให้แบบชุดตัวเองมันแบบพังแบบหลาย part แล้วอ่ะคือมันก็ไม่พังสักทีไงก็เลยได้แต่
ให้ผมช่วยสิครับ
<laughs> กลัวช่วยแล้วจะตายไม่ใช่อะไร
โอ้ไม่ตายหรอกครับผมของไม่ค่อยโหดเท่าไหร่
โอ้ยเอาเสื้อมาให้ดูแค่นั้นก็เหลือแหล่แล้วเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้เจอกันนานนี่เปลี่ยนไปเยอะเลยเดี๋ยวฟลุ๊คนะ
จริงๆคิดไปเอง
อืม
ก็แค่คิดไปเองทุกคนอ่า
พี่พี่ว่าพี่ไม่คิดไปเองฟลุ๊คนายเผยธาตุแท้มาแล้วอย่างนั้นเหรอนายดูกันดั้มวิงมากไปอย่างนั้นสินะ
โอ้โหจะชวนกันคุยเรื่องกันดั้มตอนนี้อย่างนั้นเหรอ
เออ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวคนดูเขาไม่เข้าใจไม่ได้แต่ว่าตอนนั้นก็ก็เอ้ยไม่เอาเดี๋ยวเพิ่งใจเย็นนะ
อื มยังยังอยู่
ทุกคนใจเย็นนะครับคือเราเราก็แบบก็คุยอย่างเงี้ยครับก็แบบสองสองคนพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเป็นอย่างเงี้ยแหละครับ
ผมตายได้ไหมครับเนี่ย
คุณฟลุ๊คตายไม่ได้
ผมตายผมตายเป็นไงครับ
ผมไม่ให้ถ้าคุณตายผมก็เอาคุณกลับมาไม่ได้แล้ว
อ้าวเหรอครับจริงปะเนี่ย
ใช่ใช่โอเค
แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วพี่ไม่นาน
เฮ้ยไวจังเลยเขาใช้เวลากี่นาทีทุกคนเวลาประมาณยี่สิบนาทีนะในการสร้าง
แน่นอน อืมพี่ใช้กี่ทีอะ
โอ้โหพี่ว่าครึ่งชั่วโมงอะปาไป
เฮ้ยพอกัน
เฮ้ยเกิน
เป็นไงครับเป็นไงครับ
จะพูดยังไงก็ก็ดูดีนะครับ
ดูดีไหมดูดี เฮ้ยยังไม่เสร็จ
เอาแล้วจะให้กูพูดทำไมเนี่ย อยากได้เราผมอยากได้อีไลท่าแล้วก็แบบพูดจังเลยเนาะทุกคนเนาะถ้าผมไม่ติดชุดเกราะไอ้นี่นะผมคงแบบบินไปว่อนแล้วทุกคนจริง
เฮ้ยพี่มีปีกแล้วเหรอ
ๆมีแล้วมีแล้วมีปีกแล้ว
พี่อยากใส่ไหมล่ะ
ฟลุกอย่าฆ่ากูเลย <laughs> อย่าเลยฟลุกเอ้ยโอ้ย
เฮ้ยผมได้ achievement ทุกคน โอ้ตกใจด้วยถ้าแบบฟ้าผ่านี่ด้วยโคตรเท่
ไอ ไม่ได้นะไม่ได้นะ
โอ้โห
เออมันไม่แรงเลยเหรอฟลุ๊คหรือว่าแบบเกาะพี่มันหนา
อ่ะ
หลอด
ผมผมไม่เห็นเลยพี่อ่ะ
ไม่เห็นก็อย่าเลยอย่าตีอย่าตีรัวๆเลยนะจืบเอ้ยเราก็ทำได้นะทุกคนเราต้องทำเกมเกม เรียกว่าอะไรบอร์ดบอร์ด
บอร์ดเกม
ไม่ใช่หมายถึง leaderboard มันเซ็ตยังไงนะพี่ลืมแล้ว list อ่า list อ่าแล้วก็คิว
ไม่ใช่ไซบาร์อือ
โอเคเรียบร้อย
อ้าวเลือดไม่ขึ้นพี่
ต้อง อืมกูอีกแล้ว
อ่า
โอเคจะได้เห็นเลือดกันสักที
จะพังไหม
ไม่มัน durability เหลือร้อยเจ็ดสิบแปดมันติด unbreaking สามด้วยไง
โอ้โห
โคตรเหี้ยเลยนะมันดูเนาะมันดูแบบ
แล้วชุดโหดเลยนะแล้วใส่แล้วแล้วพี่ใส่ทำไม
มันดูเครียดอะ ไม่เผลอแบบลืมตัววันนั้นลืมตัวอยู่ก็ไปกดใส่ก็อยู่ตรงเนี้ยมามันสามสี่ตอนห้าตอนแล้วเนี่ยโอ้โห
นี่แหละครับเออที่มาของคำว่าโดนคำสาปนะครับผมตามชื่อเลย
ใช่เออเนี่ยสาบเต็มๆเลยนะ
ราคามันก็สร้างยากดีเหมือนกันนะ
อะไรนะหลังคาสร้างยากเหรอ
ใช่ครับ
มันคือส่วนหนึ่งที่ทำให้บ้านดูมีอะไรมากขึ้นไงฟุกถ้าหลังคาพังบ้านก็จะพังไปด้วย
เฮ้ย อย่างเอ้ยอ้า
ไอ้ฟุกอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นฟุกอะไร
เปล่า
โอ้โหร้องสาวแตกเลยเนี่ยโอ้ที่จริงมันมีฝั่งนี้กับฝั่งบ้านพี่อีกฝั่งนึงนะแต่พี่ยังไม่ได้สร้างอะไรฟุกมานอน
ไม่กินได้
เร็วมาอ๋อแล้ว
เว้ยพี่น้องบ่นผมนอนล่างแล้ว
คน
<laughs> อะไร นอนเตียงมีสองชั้นไง
อ๋อโอเคโอเคไม่ได้คิดอะไรเลยนะไม่ได้คิดพี่กลัวเราเหงาว่ะพี่ว่าพี่จะเอาเพลงมาให้ฟังนานแล้ว
เฮ้ยมีเพลงด้วยโอ้โหต้องเพลงนี้ด้วยนะ
ใช่ใช่มันดูมีจังหวะสุดแล้วไงเพลงนี้ พี่ลืมไปเราเราจะมีใส่เพลงในคลิปอยู่แล้วช่างมัน
ใครดูเอ่อช่องผมนะครับก็จะเห็นว่าผมเพิ่งปิดไปเมื่อกี้นะครับผม
<laughs> ไม่ไม่ต่างกันนะฟุกไม่ต่างกัน <laughs> เอาว่าถ้าเกิดวันไหนพี่คิดถึงฟุกแล้วแบบฟุกไม่ได้เข้ามาเล่นเดี๋ยวพี่จะเข้ามาแบบเดินเล่นในนี้นะ
อ๋อได้เลยครับได้เลย
เอ้ยฝากตกแต่งข้างในหน่อยได้ไหมแบบเผื่อแบบมันจุดประกายไอเดียอะไรให้พี่ได้
อ๋อจุดประกายอันเล็กแค่นี้พี่จะเอาไปอะไรกันเนี่ย
<laughs> พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืมมันก็เหลือพื้นที่นะ
อืมก็เห็นบอกจะมีชั้นใต้ดินพี่ยังไม่เห็นบันไดลงมาชั้นใต้ดินเลยนะ
จะมีบันไดทำไม
เออว่ะเออฉล
แล้วก็เข้าข้างล่างเลย
ฉลาดด้วยฉลาด
เออ
<laughs> โอ้ย
เสร็จละอ่า
ฮะเสร็จเสร็จแล้ว
นี่บ้านเราต้องมีแบบว่าอยากสกนิดนึง
อยากส่งอ๋อ
แบบรา
อ๋อ
ราคาเราอยากสกหักลง
อ๋อโอเคโอเค
ปั๊บปั๊บอ่า
ทำไมตอนนี้มันแปลกๆวะมัน
งามจริง
<laughs> หรือกูไปคิดไปเองวะตรงนี้มันดูแปลกๆเนี่ยตอนนี้มันมีแบบมันไม่มีแบบ
ตรงไหน มันดูไม่มีไม่มีกรอบใช่ไหม
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมทำกรอบให้พี่นุ้ยไปนึง
ของปกติก็แบบสร้างอย่างนี้ใช่ไหมล่ะมันอาจจะวางอย่างอื่นได้ใช่ป่ะหรือว่า
ชึบ หมายถึง
แบบแบบตรงเนี้ยมันจะมันสามารถวางอย่างอื่นได้ป่ะแบบว่าพวกเป็นขอบแบบระเบียงอะไรอย่างเงี้ยระเบียงวางต้นไม้วางใบไม้อย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อได้ตกแต่งเพิ่มเติมอันนี้แค่แบบล้างบ้านเฉยๆล้าง
ล้างฮะ
บ้านธรรมดา
ล้างบ้าน
หมายถึงบ้านบ้านตัวบ้านเฉยๆไม่ได้ตกแต่งไอ้
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
แป๊บนึงนะทุกคนผมลืมอะไรสักอย่าง
ลืมอะไรอะฟุก
ลืมใจไว้กับเธอ
อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยฟุกอย่าเดี๋ยวคนเขาจิ้นเราเราไม่น่าทำอะไรอย่างนี้เลย
มาหาไอ้
ฟุกทำพี่กลัวเนี่ยฟุกนะผมรู้สึกประหม่าเวลาอยู่กับฟุกเดี๋ยวนี้เป็นรักแท้เออไม่นะไม่อย่าเลย
เดี๋ยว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 พี่พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
โคตรเครียดเลย
นี่ไงผมได้ละอ่ะพี่จะไม่รู้สึกแปลกใจอีกต่อไป
ก็ดูตลกอยู่ดี ตลกจริงๆด้วย
เฮ้ยแล้วเขาทำโอ้ยเขาทำไมเขาทำยังไงมันสวย
เออ
คือเออหรือว่า
เอาทำแบบฟลุกเลยทำแบบฟลุกเลยก็ได้ทำแบบฟลุกเลยก็ได้แบบไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องอิงอะไรกับพี่ขนาดนั้นแบบฟุกฟุกฟุกสกี้
เมื่อกี้ผม เอออืมอ่ะเอออ่ะอู้
ฟุกสกี้สไตล์
อ๋อฮะฟุกี้สไตล์งั้นเหรอ
อย่าฟุกกี้สไตล์
อ่ะพี่น่าจะ <laughs> น่าจะตลกน้อยลง
มันจะตลกน้อยลง
เยี่ยมไปเลยมาทำฝั่งนี้
ก็ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
ได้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 
<laughs> อ่า
อ่าอย่าลืมแบบทำ
ได้
ที่เก็บของตัวเองด้วยนะ
เฮ้ยผมว่าตรงนี้พี่เอาไปทำเป็นแบบว่า
ไหน
จุดเอาไว้แบบเขาเรียกว่าอะไรทำแบบว่าเผาอะไรเงี้ยทำอาหารอะไรเงี้ยดีไหม
อ๋อ
น่าจะได้นะใส่พวกไอ้นั่นอะ
พวก furnace หรือแบบ
ไอ้
blast furnace
smoker ไอ้ smoker เหรอมันเรียกว่าอะไรนะ
ก็ smoker แหละ
เออพี่ครับ smoker มาแปะได้เลย
โอเคก็ดูมีบ้านบ้านแบบใหม่เกิดขึ้นมาที่พี่ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน
ใช่แล้ว
เออถ้ามีถ้ากดขนแกะเหลือก็เอาไปไว้ข้างล่างนะที่ที่มึงเอามานั่นแหละ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไปใช้ในจูคัตเซิร์ฟเวอร์แล้วกัน
โอ้ยเดี๋ยว ที่นี่ไม่มีอะไรจะกินอยู่แล้ว
เออแต่ผมขอนี่หน่อยทำห้องใต้ดินนิดนึงเผื่อพี่เอาไปทำเก็บของอะไรพวกนี้
อ๋อเดี๋ยวได้ขายนี่บ้านมึงนะ
อ้าวก็เผื่อแบบผมไม่อยู่ว่าพี่แบบไม่มีที่เก็บของไงเออไม่มีอะไรอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
อืม แล้วดูผมยากจนเนาะทุกคนเนาะแล้วดูแบบผมไม่มีจะกินจริงๆนะ
อืม พี่มี lantern ไหมหรือหรือพี่ยังไม่ใช้หรืออะไร
lantern ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่หามาให้แป๊บหนึ่งพี่มีเหล็กจำนวนหนึ่งอยู่แป๊บหนึ่ง
คือตอนนี้พี่สร้างบ้านพี่ใช้ lantern บ้างอย่างเนี่ย
ยังไม่ได้ใช้เลยนะคือแบบ
ผมสังเกตว่าพี่ใช้ท็อต <laughs> แบบอย่างนี้เลยเหรอ
อืมอืมใช่คือแบบพี่ไม่มีจะกินกับเหล็กประมาณนั้น
อ่าอ่า อ๋อพี่พี่ไม่มีฟาร์มเหล็กเหรอ
มีมีแต่ยังยังเป็นขั้น
ผลผลิตยังไม่มา
เฮ้ยแล้วมันค้างอยู่งั้นวะน่ะแป๊บหนึ่งนะ
อย่างวะ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมไฟมันไม่ติดวะแป๊บแป๊บเดี๋ยวพี่ไปดูแป๊บหนึ่ง
อ๋อเออจริงด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันติดอะไรแป๊บหนึ่งพี่ดูก่อน
เออผมถึงละ
โอ้ยกูละเกลียดคนมีปีกจริงเลย
อ๋อมันติดสิ่งก่อสร้างของพี่เองอะ
อะไรวะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้องขึ้นไปวะ
พี่ไปดูแล้วกัน
ฟุกบินลงมารับหน่อย
ว่า ไม่ได้นะพี่ผมผมจะไม่เล่นนะ
ผมจะไม่เล่นคือ
ผมจะไม่เล่นว่าเดี๋ยวให้ผมอุ้มพี่ขึ้นไปเหรอ
โอ้
แต่ก็พูดไปแล้ว
ไม่ โอ้พระเจ้าจอร์จจริงด้วย
ใช่แล้วพี่ต้องดัดแปลงนิดนึง ทำประตูแบบ
อืม เออว่ะ
สวยงามสวยงาม
เออใช่เป็นแกแป๊บหนึ่งฟุบฟุบเออฝากหยิบเออ stone slab มาให้นิดนึงหน่อย
stone slab เหรอ
ใช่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 เฮ้ยดูตรงนี้บ้านเราก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
เว้ยพี่โอ้โห
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาวะ เฮ้ยโยนอ่ะ
กูพูดผิดได้ไหมฟุก cobblestone slab
โอ้ผมถามพี่อีกรอบแล้วนะ
<laughs> เหรออ่าก็ได้ก็ได้น่าจะได้อยู่ได้อยู่ดี
ได้นะ
เอ้ยก็ได้
ทุกคนย้อนคลิปกลับไปดูอีก
ฟุบฟุบเออฝากหยิบเออ stone slab มาให้นิดนึงหน่อย
stone slab เหรอ
ใช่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 
พี่
โอเคได้แล้วได้แล้วโอเคมันน่าจะไม่ติดอะไรละใช่ปะฟุกวิจัยทีดิมันติดไหม
ครับผมด็อกเตอร์อากาศะนะครับ
อากาศะนั่นมันอยู่ในกันดั้มอีกแล้วไม่ใช่เหรอ
อ่าผมมาวิจัย อ๋อไม่ไม่ไม่โคนัน
ไม่ใช่เหรอคนนั้นเหรอคนนั้นเหรอมันมีหลายชื่อเหลือเกินด็อกเตอร์เนี่ย
นี่ไงพี่มันติดตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยติดตรงรั้วเนี่ย
ไม่แต่ว่า golem มันสูงมันสองบล็อกครึ่งใช่ไหม
แต่มันก็อ๋อความสูงอะเหรอ
ใช่ใช่ใช่ความ
แล้วพี่ให้ผมดูเทสผมไม่ใช่โกเลม
<laughs> ต้องรอ golem เกิดอะมันนานอะ
เออมันไม่ไม่น่าไม่น่าติดแล้วมั้ง
คือคือคือมันไม่มีวงจรอื่นมันแบบมันต้องทำให้แบบพวก golem มัน spawn รัวๆโดยการเราใช้แบบรถรางใช่ไหมใช่เพราะตอน
ไม่รู้ผมทำไม่เป็น
มึงทำอะไรเป็นบ้างเนี่ยฮะฟลุ๊คเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเป็นอะไรไปฟลุ๊คเกิดอะไรขึ้น
ไม่ไม่ไม่คือผมมาทำฟาร์มเหล็กตั้งแต่มันแบบเป็นเวอร์ชันก่อน หนึ่งจุดสิบสี่ ไง
อ๋ออ่ะแล้วพอพอมา
ผมก็เลยทำเวอร์ชันใหม่ไม่เป็น
อ่าโอเคโอเคโอเคอันว่ามันน่าจะแก้เสร็จแล้วไม่น่าติดแล้วโอเค
แต่ อ่าฮะ
โอเคลงห้ามตายห้ามตายห้ามโอเคโอเคฟลุ๊ค
ตอนเท่านี้
เรียบร้อยแล้วขอบคุณมากเลยที่มาช่วยสร้างบ้านให้เราในวันนี้ก็เผื่อเป็น
ครับผม
inspire ให้บ้านพี่น่าจะได้แบบ detail อะไรเพิ่มขึ้น
อ๋อได้เลยครับผม
อืม ครับผมขอบคุณอาริกาโตะกุไซมาซื้อเราคงต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนฟลุ๊คนอได้เข้ามาสร้างบ้านที่ดูไม่เหมือนกับบ้านเราสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นบ้านของฝีมือเจ้าฟลุกฟลิกคนที่อยู่ในจุกุอ่าโอเคถ้าไงก็มีอะไรจะบอกกับคนดูอะไรไหมฟลุก
อ๋อมีครับผม
อะไรครับ
เนื่องจากมันจะปีใหม่แล้วนะอ่าก็เดี๋ยวผมก็จะอวยพรทุกคนนะครับกับคำเด็ดๆนะครับ
อ่ะเด็ดๆยังไง
สิ้นปีกี่รอบนะทุกคนก็ชอบเธออยู่ดีครับผมไม่ไม่ไม่มีอีกครับทุกคนวันสุดท้ายของปีก็อยากมีคนที่ดีต่อใจครับผม อ้าว
อะไรวะ
เอาเอาเอาพี่คือเดี๋ยวปีนี้พี่เขาดาวใช่ไหมพี่เขาดาวที่บ้านอะไรเงี้ยเออ
อ่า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 
อาจจะแบบไม่มีใครแบบเขาดาวกับใครก็ไม่รู้นะครับแต่เขา love you นะรู้ยัง
เอ้ย what the heck what the heck มึงกลับไปจูกันเลยนะ โอเคทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะครับแล้วขอบคุณน้องฟลุกฟลิกที่อยู่ในจุกุนะครับทุกคนที่มาสร้างบ้านให้เราในเซิร์ฟนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นอีกสีสันหนึ่งนะครับที่อยู่ใน hardcore ของผมนะครับผมขอบคุณน้องฟลุกมากเลยหลังจากที่พี่เล่นคนเดียวมานานก็น้องฟลุกก็เข้ามาเล่นเป็นเพื่อนโอเคถ้าไงใครชอบคลิปนี้ทั้งผมแล้วก็ทั้งฟลุกก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเราทั้งสองคนด้วยนะครับยังไงก็เดี๋ยวอาจจะให้ฟลุกมาโผล่ในช่องเราก็อีกเป็นครั้งคราวนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย